<laughs> ได้ข่าวว่าเพิ่งไปดูถูกโรงเรียนเขาคงเลือกหรอกจ้า
ใช่
<laughs> คือ
ไอ้ความปากหมาเรื่องโรงเรียนที่ราชบุรีนี่แหละจะเป็นตัวประหารชีวิตผู้สมัครของก้าวไกล
เออ เออ ตลกเนอะพี่ปู ทำไม คือพิมพ์อะเข้าใจ pain point ของเขานะคะพี่ปูชัยรัตน์ใช่ไหมผู้สมัครเบอร์หนึ่งของราชบุรีเนี่ย เข้าใจว่าแกคงอยากจะส่งเสริมเรื่องการศึกษาเรื่องโรงเรียนต่างๆให้ลูกหลานที่ราชบุรีเนี่ยได้มีโรงเรียนดีๆที่เรียนแต่วิธีเลือกที่จะใช้อ่ะถามจริงเหอะไอคนที่ไปเชียร์เฮ้เฮ้เฮ้อยู่หน้าที่ปราศัยเนี่ยเขาด่ากราดขนาดนั้นว่าโรงเรียนที่ราชบุรีมันห่วยอ่ะรู้สึกอะไรไหมอ่ะสะดุ้งเฮือกกันบ้างไหมว่าเอากูก็จบราชบุรีนะกูจบโรงเรียนที่ราชบุรีนะลูกหลานเพื่อนเราก็จบมาเอ๊ะไปได้ดีก็เยอะแยะนะพี่ถูกไหมอ่ะ
คือราชบุรีเป็นจังหวัดสำคัญของภูมิภาคตะวันตก
ค่ะ
โรงพยาบาลเขาก็ใหญ่มากนะครับ
ใช
เวลามีปัญหาอะไรที่บ้านเราประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็ส่งต่อราชบุรีกัน
่ อ่าฮะ
เพชรบุรีก็เหมือนกัน
ค่ะ
โรงเรียนที่ราชบุรีก็มีเยอะมาก ก็แน่นอนก็มีทั้งคุณภาพดีและคุณภาพปานกลาง
เออ ค่ะ
ถ้าคุณมีจิตเจตนาจะส่งเสริมเรื่องการศึกษาคุณต้องอย่าเริ่มต้นดูถูกโรงเรียนในจังหวัดที่คุณจะเป็นนายกอบจ.
อืม
นั่นคือสันดาน แม้กระทั่งบ้านตัวเองที่ตัวเองกำลังอาสาจะมาเป็นผู้นำมันยังดูหมิ่นดูแคลนเลย
ค่ะ อืม
ทัศนคติแบบนี้ไม่ควรให้มีอำนาจ แล้วมันก็ต้องแยกแยะ โรงเรียนดีๆนักเรียนสอบได้มีอนาคตมาเป็นคนสำคัญของประเทศจากราชบุรีก็เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
คุณมีหน้าที่แค่บอกว่าคุณอยากจะสนับสนุนอะไรเกี่ยวกับการศึกษาในจังหวัดราชบุรีหากประชาชนเลือกคุณเป็นนายกอบจ.
อืม ค่ะ
ไม่ไปด้อยค่าสิ่งที่คนก่อนหน้านั้นเขาทำมาแล้ว
อืม
พ่อมึงก็เรียนที่นี่ไม่ใช่เหรอ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสันดานแบบพวกสีส้ม
ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นก่อนกูโง่งมหมด
อืม
ชั่วช้าหมดเลวร้ายหมดด้อยพัฒนาหมด ทัศนคติแบบนี้ ไม่ควรมีอยู่บนแผ่นดินผืนนี้
อืม
ประชาชนไม่ควรกาให้เลยสักคะแนนเดียว
ค่ะ
ด้วยทัศนคติแบบนี้
อืม
คือมึงไม่ส่งเสริมความภาคภูมิใจในความเป็นราชบุรีบ้างเลยเหรอ
อืม
โดยเฉพาะโรงเรียนที่ก็สร้างคนมาทั้งจังหวัดราชบุรี
ค่ะ
ดีบ้างแย่บ้างตามองค์ประกอบหลายประการทั้งหลักสูตรจากส่วนกลางวิธีการบริหารจัดการที่เป็นระบบจากส่วนกลาง แล้วก็สติปัญญาของผู้เรียนการเอาใจใส่ของผู้เรียน การหาเสียงด้วยการด้อยค่าสิ่งต่างๆแบบนี้สันดานเริ่มมาตั้งแต่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและส่งต่อกันมาเป็นทอดๆควรเลิกได้แล้ว
ค่ะ อืม
เป็นสันดานหรือวิธีการหาเสียงที่ด้อยพัฒนามากเถื่อนมากถอยมากไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเป็นที่สุด
อืม อืม ค่ะ ค่ะ